สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างสี่ชุดตรงๆนะครับก็เป็นสูตรที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ คำนวณเข้าหนึ่งเจ็ดตรงๆไม่ต้องกลับนะมีแค่สี่ชุดเท่านั้นนะครับสถิติสูตรนี้เข้ามาสิบเอ็ดงวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เดี๋ยวจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสนบวกหน่วยล่างสองครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้งนะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสี่มีตัวเลขสองตัวมาในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับสูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกกันสามครั้งบวกหลักพันสองครั้งบวกร้อยบนสองครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกสามคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับ งวดนี้มันอาจจะเข้านะครับแต่ในงวดหน้าไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่หลายๆท่านก็อยากจะทราบนะผมก็จะคำนวณให้ดูนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่นะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรไหนเข้าก็ตามต่อนะครับสูตรไหนหลุดไปค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับย้ำว่าสูตรคำนวณก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ มาดูแนวทางงวดใหม่กันเลยนะครับ มาคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับเอาหลักแสน บวกหน่วยล่างสองครั้งนะครับหลักแสนเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้งนะครับศูนย์บวกกันสี่ครั้งก็ได้เท่ากับศูนย์ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขสาม บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขหก บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขสี่ สูตรจะบวกสี่คงที่นะครับ เก้านะครับบวกสิบสี่ได้สามสิบสามได้ได้ได้ยี่สิบสามนะครับโทษทีสิบเก้าบวกสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามได้สามสิบ สามสิบบวกหก สามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ สี่สิบ สี่สิบบวกสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่นะผมนับอีกทีนะเผื่อผิดพลาดนะครับเก้าบวกสิบสี่ได้สิบสาม เก้าบวกสี่ เก้าบวกสิบสี่ได้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม บวกสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบก็เป็นสี่สิบ สี่สิบสี่ถูกต้องนะครับ จะบวกผิดอยู่เรื่อยนะครับบวกได้เลขสี่ตัวแรกสูตรบวกสี่ ดังนั้นสี่บวกสี่ได้แปด ได้สี่กับแปดนะครับหลักสิบล่างสูตรเก่าของเรางวดใหม่ได้ ได้สี่ กับแปด อ่าในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมนี้มันจะมาต่อไหมนะสี่แปดมันก็เคยเข้านะเนี่ยคำนวณได้สี่กับแปดนะครับก็ออกแปดห้าคำนวณได้สี่กับแปดก็ออกแปดเก้านะงวดนี้จะเป็นเลขสี่หรือจะเป็นเลขแปดนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับมาดูในสูตรที่สองก่อน สูตรที่สองเอาหลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ สาม แปด ยี่สิบสี่ แล้วก็บวกหลักพันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกร้อยบนสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกสิบหน้า ครั้งที่หนึ่ง สองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขสาม บวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสาม บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขสาม สูตรจะบวกสามคงที่นะครับ บวกสามคงที่ ยี่สิบสี่บวกสองได้ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกสามได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกสาม ได้สามสอง สามสองบวกสาม สามห้า สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ สามสิบแปดอ่านับอีกทีนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสามก็เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกสามได้สามสิบสอง สามสอง สามห้า สามห้า สามแปดถูกต้องนะครับ ได้เลขแปด เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวกหนึ่ง แปด บวกหนึ่งได้เก้า ได้แปดเก้า ได้แปดได้เก้านะครับในสูตรนี้ได้แปด ได้เก้า ก็จะได้ตัวเลข ครบทั้งสองสูตรนะครับก็นำตัวเลขมาจับคู่กันนะครับสี่แปด สี่เก้า แปดแปด แปดเก้า ก็ต้องรอลุ้นในวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับว่าเลขท้ายสองตัวล่าง จะมาตัวไหนนะครับสูตรที่เข้าในงวดวันนี้ ในงวดหน้ามันจะเข้าอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะหลุดตรงนี้ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับแม้แต่ตัวผมเองผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมก็ต้องรอเอาไปเทียบ กับสูตรที่ท่านผู้ชมมีก่อนว่าเอ๊ะมันตรงกันไหมหลักสิบหลักหน่วยมันตรงกันไหมนะครับหรือ จะรอดูในชุดสรุปของผมก่อนก็ได้นะครับในชุดสรุปของผม งวดนี้ ผมจะสรุปแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างมาทางไหน อ่าก็ต้องรอดูนะครับผมก็ต้องไปรอดูสูตรของผมทั้งหมดก่อนว่า แนวทางเลขท้ายสองตัวล่างวันนี้ ผมจะฟันตัวไหนนี่เดี๋ยวค่อยมาเทียบกันนะครับ สลากก็เพิ่งจะออกวันนี้อย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะครับบางครั้งเราอาจจะผิดพลาดได้นะครับ รอให้ผมสรุปมั่นใจนิดนึงก่อนเนาะว่าเลขท้ายสองตัวล่างสามตัวที่จะมาเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวไหนนะครับแล้วมันจะมี สาม สี่จะมีสามตัวนี้ไหมมีสี่มีแปดมีเก้าหรือเปล่าถ้ามีนะครับแล้วค่อยมาบอกอีกทีนะครับว่า สี่ชุดนี้ ชุดไหนมีโอกาสมากที่สุดนะครับ อ่าก็ลงให้ดูก่อนเป็นสูตรแรกแล้วกันนะครับส่วนสูตรที่เหลือค่อยทยอยลงอีกทีนะครับเดี๋ยวไปดูสูตรดับด้วยนะครับ สูตรดับล่างของเรานะมันจะดับตัวไหนจะมีในในสี่ตัวนี้ไหมสามสี่ชุดนี้ไหมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ